วันนี้ผมจะพาทุกคนมาที่ Gamecenter นะครับ และผมเนี่ยจะพาทุกคนมาย้อนวัยเด็ก เราไปดูกันครับว่าด้านในเนี่ยจะมีอะไรบ้าง จะยิงปืนก็สนุกนะครับ และจะต้องมีเกมที่ทุกคนชื่นชอบอยู่แน่นอนเลยครับ
เกมเมื่อกี้แบบระทึกมาก
รวมทั้งเกมหยอดเหรียญที่ทุกคนคุ้นเคย
เฮ้ยผมต้องยิงเลยไหม
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่บนสะพานลอยนะครับ กำลังจะเดินไปที่ CentralBangna ครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาช่วงบ่ายนะครับ ไม่ได้ถึงกับร้อนมากครับผม และผมกำลังจะไปที่ชั้น หก นะครับ ในวันหยุดช่วงเวลานี้ก็ถือว่าคนยังไม่เยอะมากนะครับ ถึงแล้วนะครับ fun city ศูนย์รวมเครื่องเล่นหยอดเหรียญรูปแบบใหม่นะครับ
สวัสดีครับพบกับผมบักหนุ่มพาตะลอนนะครับวันนี้ผมอยู่ที่มาย้อนวัยเด็กกันหน่อยนะครับ วันนี้ผมมาที่โซนเกมนะครับผม
ต้องบอกเลยครับว่าพอเราเข้ามาที่ fun city ที่ CentralBangna เนี่ย ความรู้สึกเหมือนเดินเที่ยวเล่นย่านญี่ปุ่น อารมณ์แบบ Japan City ครับ ก็จะมีเกมหลาย ๆ แบบให้เราได้เล่นตามใจชอบเลยครับ อันดับแรกเราไปแลกเหรียญกันก่อนครับ
และตอนนี้ผมก็กำลังจะมาแลกเหรียญนะครับ ไม่ออกวะได้สิบสองเหรียญนะครับดูกัน
Okay.
ก็ว่าทำไมเหรียญยังไม่ออก ผมลืมกดปุ่มสตาร์ทครับ ได้มาแล้ว
Okay.
แลกเหรียญเสร็จแล้วไปเล่นเกมกันเลยครับเพื่อนๆ ก่อนจะเข้าไปสนามแข่งนะครับ เราก็มาเลือกรถกันก่อนว่าชอบรุ่นไหนแบบไหนยี่ห้ออะไร ไปเลือกกันก่อนเลยครับ ทีนี้เราก็เลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวไปรอเริ่มเกมกันเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นอารมณ์แบบมือใหม่หัดซิ่งนะครับเพื่อนๆ เอาจริงๆผมว่าผมเนี่ยเร่งเครื่องสุดๆ แบบเหยียบมิดเลยนะครับเนี่ย เสียหลักแล้วก็แถมยังตามใครไม่ทันสักคันเลยครับ ก็สนุกดีนะครับเกมนี้ แต่ถ้าเราใช้สองมือก็จะสนุกกว่า แต่ผมก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้เห็นภาพด้วย มาต่อเกมที่สองกันเลยนะครับเพื่อนๆ มาดูว่าผมจะยังมีทักษะของการโยนโบว์ลิ่งอยู่หรือเปล่า
Okay.
มาดูกันครับว่ารอบนี้ผมจะทำสำเร็จไหม เอาใจช่วยผมด้วยนะครับ
何？
จากเกมเมื่อกี้เลยนะครับ ทำให้ได้มาเพิ่มอีกสองลูก มาเล่นต่อกันเลยครับประโยชน์ในการเล่นโบว์ลิ่งนะครับ เวลาที่เราถือลูกบอลหรือเดินเข้าไปโยนเนี่ย เราจะได้ใช้กล้ามเนื้อแต่ละส่วนแบบเต็มที่เลย ทั้งเวลาเอี้ยวตัว แขนขา แล้วก็สมองของเราเนี่ย มันทำงานสัมพันธ์กันหมดเลย ทั้งสายตาที่จ้องไปที่เป้าหมาย สมองก็จะคิดและสั่งการเพื่อให้ลูกบอลเนี่ยไหลไปตรงกลาง นี่ก็เป็นการออกกำลังกายที่เล่นในบ้านได้อีกด้วยนะครับ ไว้เพื่อนๆมาลองเล่นกันนะครับเกมนี้นะครับก็จะเป็นเกม Transformer ที่ทุกคนน่าจะรู้จักมาจากหนังฟอร์มยักษ์นะครับตอนนี้ผมก็ยิงผิดๆถูกๆนะครับ เพราะว่าสายตาเนี่ยก็จะจ้องอยู่กับหน้าจออยู่ตลอดครับ เพราะว่ากระสุนเองก็ไม่จำกัดด้วยครับ และถ้าเล่นกันประมาณสองคนผมว่ากำลังดีครับ ก็จะได้ช่วยกันยิง แล้วก็ผ่านด่านไปได้ไกลๆมากขึ้นพอเราผ่านจุดต่างๆไปนะครับ มันก็จะเพิ่มความยากขึ้นเรื่อยๆ เนี่ยแหละครับ มันก็จะทำให้เราเหมือนแบบตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาผมดูจริงจังไปไหมนะครับ ดูน่าเคร่งเครียดเลย ผมว่าเกมนี้เด็กๆน่าจะชอบนะครับ ไม่ได้เล่นยากอย่างที่ผมคิดไว้เลยครับ ผมรู้สึกว่ามันควบคุมง่าย แล้วก็ที่หน้าจอเนี่ยก็จะมีเป้าไว้สำหรับให้เราได้เล็งยิงแบบง่ายๆเลย ไว้มาลองเล่นกันดูนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเกมซิ่งมอเตอร์ไซค์ครับ ไม่ยากอย่างที่คิดเลยนะครับเพื่อนๆ เราก็ขึ้นมาที่มอเตอร์ไซค์ได้เลย จากนั้นเนี่ยพอเริ่มเกมแล้ว เราก็บิดคันเร่งที่แฮนด์ทั้งสองข้างได้เลย จะเอียงซ้ายหรือเอียงขวาเนี่ยไปตามเส้นทางได้เลย เพราะว่าตัวรถเนี่ยโยกไปมาได้สบายๆเลยครับเพื่อนๆ และถ้าจะเร่งความเร็วเราก็บิดซ้ำไปได้เลยครับผม ตอนนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าผมอะอยู่ลำดับที่เท่าไหร่ แต่ว่าน่าจะอยู่ท้ายๆครับ นี่นี่ขอโชว์สักหน่อย ไม่มีใครอยู่แถวนี้ ไม่มีใครตามผมมาเลย หรือว่าตอนนี้ผมที่หนึ่งนะครับ ที่มีไฟพ่นออกมาจากท่อเนี่ย อันนี้ก็คือผมบิดคันเร่งนะครับ ขับไปเรื่อยๆนะครับ ชิลๆ ไม่รู้ ไม่รู้รอใครเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมจะโชว์ skill การขี่มอเตอร์ไซค์อย่างผาดโผนเลยนะครับ นี่นะครับ ดูการเลี้ยวโค้งซะก่อนนะครับ เป็น step มากครับ ไม่มีเลยครับ step สัญชาตญาณล้วนๆครับ ว่าแบบ เฮ้ย เราต้องเอียงแบบนี้นะ ก็ขับไปตามทางเรื่อยๆนะครับ ชมนก ชมไม้ ชมนู่น ชมนี่ครับผม นี่ครับ เจอเพื่อนๆ แล้วก็แวะทักทายได้ ก็จบไปอีกหนึ่งเกมนะครับ สำหรับเกมมอเตอร์ไซค์ซิ่ง เพื่อนๆก็มาลองเล่นกันดูนะครับ เหรียญหมดแล้วนะครับ สิบสอง เหรียญ อันนี้ผมก็ไปแลกเพิ่มมาอีก ห้า เหรียญนะครับ เพื่อเล่นเกมผีนะครับ
ก็ตอนนี้ผมลองมาเล่นเกม Dark Escape โฟร์ ดี นะครับ เป็นเกมผีนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็อยากลองอะไรแบบตื่นเต้นน่ากลัวน่ากลัวนะครับ เดี๋ยวเราไปลองกันเลยนะครับ ผมก็ไปติดต่อขอรับแว่น สาม ดี มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเริ่มเล่นเกมกันแล้วนะครับ เดี๋ยวใส่แว่นก่อนนะครับ มาครับทุกคน ขอหยอดเหรียญก่อนนะครับ เกมนี้ใช้สามเหรียญนะครับ สามเหรียญ มองไม่เห็น คนเดี๋ยวผมหันให้ดูนะ ตอนนี้ค่อนข้างมืดเลยทุกคน ตอนนี้หันมาทางผมอาจจะไม่เห็นนะครับ เพราะว่ามันมืดมากเลย ผมก็เลยจะหันไปทางเกมนะครับ โอเค ผมหยิบปืนมาแล้วนะครับ
This is not happening.
โอเค โอเค เฮ้ย ผมต้องยิงเลยไหม โอ้โห
Not that way! There's another door over here!
คือคือ คือเก้าอี้มันสั่นด้วยเพื่อนๆ แล้วแล้วแล้วผมอ่ะก็โห โอ้โห เฮ้ย น่ากลัวจริงๆ มา
It looks like
มาดิ มาดิ
some sort of prison.
พร้อม เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย headshot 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 อุ้ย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 ใจเย็น ใจเย็น อย่าเพิ่งฟัน โอ้โห
Why is this happening to us?
โอ้โห
Careful.
เลือดเลือดเลือดผมจะหมดแล้วเนี่ย ทุกคน ผมจะตายไหมเนี่ย เลือดผมเหลือนิดเดียวแล้ว อย่าเพิ่งตื่นนะเว้ย ทุกคนเลือดผมเหลือนิดเดียวเอง เฮ้ย มันจะออกมาได้ไหมอะ เพื่อนมันจะออกมาได้ไหม โอ้โหโอ้โหออกมาแล้ว ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้โห โอ้โห จะตายแล้ว
Through here.
อะไรนะ โอ้โห โอ้โห อ๋อ ตายเลย สนุกมากครับวันนี้เพื่อนๆ สำหรับใครที่ชอบเล่นเกมนะครับ ก็ลองมาย้อนวัยกันดูนะครับ และสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
ยังมีอีกหลายๆเกมเลยนะครับที่ผมยังไม่ได้เล่น ถ้าเพื่อนๆได้มาเล่นแล้วเนี่ยก็มาเล่าให้กันฟังได้เลยนะครับ